ตะป่าฝุ่นเนาะอเอ๊ฝนตกแล้วนี่ก็คืออากาศตอนฝนกำลังสิต,ตกมาสิหนอผู้กันเนี่ยมันสิบ่อบเห็นเนาะควันหลายแห่งจะควันใสในป่าเนาะตัวประเทศเลยฝนตกใหม่หพอสินอ,อเลยหนาม ตกปกเด้อน้ำฝนนั่นเองมันหลั่งสังกัตซีออกมาเนาะฝนตกใหม่ก็อย่าไปแช่งเด้อผู้ใดก็ด้เดี๋ยวสุณจนวัดมัหลั่งมันออกไหมบ้างหลั่งน้ำสังกัตซีหลั่งฝุณหลั่งอากาศองมาเดี๋ยวฝนเด้อฝนตกใหม่เดี๋ยวเป็นไข้ เน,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 นตอนกระนเหล่อตกหนนะนแห้งดอดีคือมันเสือลล่อแรงอากาศลงงไม่เนาะแล้กกาเข้าเยไปห้าหน่อสร้างหก้ากันเห็ดอะไรอยู่ที่น้อง้างกันเห็ดขุลีเพือนซาบีใหมเน,นี่ยาีใหมบานน้อยกินนะ,ะกินนะต โอ้กินขาาเบอร์นะาเว้ยน่บาบอยากแกง่งฝนไปนะนี่ก <หา S 1> ินเบอร์น่แหะ <า S 1> โอ้สบายดีนี่ีงงิใครคีบฝนตกนี่เขากระแทกมาจะไปกินขผาพี่น้องเ้ยฝนตกไปนังกินเลย เนี่ยเอาแดงเนี่ยนี่มาใส่บุญแดงก็เหมืไปทาเตรียมไปหาหน่อยไหมมือจะมากระปุกนี้มือนี่บอกอะไรบอกตอกเต็มเลาไปหาเท้าไหนอยู่หน้าอันนั้นอยู่หน้าตองเดียวโอ้โหเท้าหน้านีอยู่แล้วอยู่หน้าอันนี้นะหน้าหน้าเสาซีนี่ของเราต้องขี้เสียออกเต็มอยู่เนาะฝนตกฝนตกนี่พี่น้องเลยแลาวเสด็จไปหาหน่อยไหมเออนี่ฝนตกเนี่ยอย่าให้มันแห้งๆก็ดีนะนะ เออแต่ว่าตกแห้งอยู่ได้ปุ๋หล่ะแห้งดีๆสร้างไหนจนเมิดอเมื่น้องพี่น้องข้างป่านน้องใหม่เขาเห็นปะป่านน้องใหม่ให้ดูข้างนั้นหน่อย <c oughs> ดีใจได้ฝนตกอากาศที่สดชื่นแาดนี้พี่น้องเลยหลังจากสูบคุันสูบควันสูบควันมาหลายมือดีแต่ฝนตกมากก่อนชอดบุญบานเนาะอากาศดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแบบนี้ไลยตกเท่อหนึ่งละ อันนี้ฝนก็เศร้าตกแล้วนะพี่น้องซึ่งฝุ่นแถวเขตจุนี้ก็หายไปเบิดแล้วเนาะฝุ่นหายไปเบิดแล้วแต่ว่าแต่ว่าควันในอันนี้ก็ยังคือเก่าในภูเขามันตกว่าแห้งก็่าใดเนาะพี่น้องฝนตกค่อยๆนะตกประมาณสามนาทีมันก็หยุดเลยแต่ว่าอากาศในบ้านบ่าุกนี่ดีแห้งเนาะตอนนี้อ่าสังเกตในกล่องก็ได้เนะพี่น้องว่ามันแบบ หายใจเข้าไปแบบดสดชื่นมีแห้งเลยมาแบบนี้เอ้าใส่ปลามันช่ได้กินอยู่ว่าจะเสียบบนี้อะไรอย่างนี้สาวเคยมาเสียบเนี่ยอันนี้เอาเนาะพี่น้องมันจะเอาปลาไปกินจะได้กินอยู่ยบ่เด้บอสเนาะสียบลงตี่เดี๋ยวมันก็นมากินดอก ยอียนะสิ่งรกจำได้เออไอ้มาห็นได้แล้วมันก็มากินใจกลังผูกไดู้ก้ดเด้เบิดเดช่ไดิกลิมีปะมันกินนะมันก็ไปกินมันบอากาเดิ่มดีเดนะ้อเนาะพี่น้องเน่บักคงข้าใหญ่ลเด้อสิบอกให้บุญบานี่ได้กินซะเด้อนี่ กบนี่นอ่บตายพี่น้องเอ้ยทันกบบะคงข้าบะตายอยู่หัวหน้าเนี่ยคือสิดิกินไลายตอนน้มถั่วมเนาะมะหน้มถั่วนั่นมันเป็นลีบเลยมันาถ่วมีเซตนะคะนั่นถั่วเนี่ยนะตัวนี้ตัวนั้นบะตายมันหล่ออะไรค่ะมันถ่วมบะหึงหวานข้าเป็นเนาะน่ะจุ่มลงอีกโผมันเนี่ยร้อยลายมันร้อยพี่ลึกแม่จะโบอ้อยพ่อจะหม่าฝรั่าใส้อยู่ที่ขั้วอ่าบัดแม่เพื่อนฝรั่งไส่ที่ชั้นสูงมันสูงเพราะตัวนั้นมันเพียงเออได้ระดับจุ่มมันนลงงอึ ปเป็นสิใส่เอาปลาไปโมกกินเนาะจะสิได้จเจ้บ่ปลา,ปาตัวน,นั้นไม่เอลาลักไปกินอีแมลเราหา,ยอยาอยู่ปลาเนาะปลานี่เบาเบี้ยงเอามาหายเห็นดิกำลังเกียม์คลองเดียบดอยเ <c oughs> บิ้อไปเบิ้งแม่เอาโมกินพอดีอีแม่แล้วหน้าบุษไสยุ่งไม่ใส่เบ็สเ่ยโอ้เจสิไม่ใส่เบ็ดเอาอืมอยากราหาย,ยเราอยากเนาะก็เอามาหายเดีย๋ยวเอาไป้แห่แม่เอากินตัวแบบง่างยจืดผูสิกินอยู่ว่าคือบคุคคลขีดกระเดือนทำแม่แป๊บเดียวหยาดขีดกระเดือนเจสิหยาดเห็นยัง เพอ,อยู่กับขี่เดือนและแต่ยัออยงหน่อยมิจจะเอาใบตองมิจจะเอาใบตองจับเอาหยานมาถองห้าง,นะงากระตุกแล้วนะพี่น้องสงสัยหลังจากบุญบานเซอร์เกลียวให้นี่อยู่นี่ให้นี่ให้นี่ในการกระพย์ให้ซุ่มหนะ่อยเนาะให้ตัวนะี้เลื่อมๆล่ะแ,แต่ว่าให้ซุ่มแถวนี้นะจะแบบสงการแล้วเนาะแต่ว่าเหมมันซุกม,มันกระซุกแป๊บเดียวนะพี่น้องมันหักซุกบซัำกัน บ่ได้กินดอกนะซาเอ้ยมิปลาฮันพันใส่เงี้ยมันเป็นแต่ปลามันสิกินตอนนี้ซาโด้พันมาโบยว่ายังอยู่หน้าประตูของหน้าบาร์สุกนี่ฮะฮะมาโบยว่ายังอีโด้พี่น้องเดี๋ยวบาสุกเสียให้เบิ่อกันนิดเนาะมึ่งเส้า สาวนี่เขาสีเห็ดอะนะเห็ดนี่ยังนาะไม่เียยังะเข้า้อเองยัาอ่รูะเอาแล้วแ่้องโอ้ยใส่แสงกะสีมันก็สเป็นยังไงจะเบิงในตีนี่ขอใส่ไหมีซาโดนี่เห็นมั้ยนี่ ตัวนี้เดมันสิบวดอกตัวนี้ตอเดียวเนี่ยนี่นี่ตอเดียวมันดอกมันถึงนะพี่โอ้เฮ็ดแบบมันะาฮักเตยเฮ็ดแบบได้สดุดีหลังหอมเลยนี่พี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนอป้าสุกอันต่อเครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นเนาะพี่น้องต่อให้มันเป็นได้ทูต่อเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ศใช้ดินเขาก็เอามาลงเบื้องนี่เนาะพี่น้องใช้ใช้ดินปลาจะไม่เอากินมัแล้วเออป้าสุกเอามาตอกลงบอนนี่เนาะ วันนี้มันสีส้มๆความยาวของอันนี้ท no ้องในมันหาซิบมิลลิเมตรใจอารมณ์วินผมบอกใช่จะพออยู่น้องพี่น้องเพราะว่ามันอันเป็นเครื่องอันนั้นอย่างเดียวเดี๋ยวอันนั้นคอมเมนต์บอกปลาซุกมาเลือพี่น้องบลาซุกสิไปปากเซอีกมืออื่นมืออื่นนี่มือหือมืออื่นนี่เนาะเฮ้ยมือหือมือหือมือหือบลาซุกสิไปปากเซอขันว่าสมมุิว่าทองแดงบ่พอเนาะพี่น้องบลาซุกสีสีทองแดงมาอีกเพราะว่า มาสุกเห็นเข้าเจอเห็ดใน YouTube แล้วกันข้าเจ้าใส่ลายเซากระได้นะตองแดงคอมเมนต์บอกมาในเด้อผู้ใดมีความหูดังนี้เราก็ศึกษาใน YouTube เนาะต่อสายดินถ้าสมมติว่าเออเครื่องของน้ำเครื่องเห็ดน้ำอุ่นมันพ่อแะ้วกันมอสิบก้สิบเอ้อเก็บเอียงก็หลอกแตกแิตรภาจะพักกระหลอกแตก อ๋อหน่องก้นกมาบ้านอันนี้เอลซีถามหาไปไปถ่ายคลิปหน่องก้นเนี่ยเด้อถ่ายเขากล้องไงนะสบายดีสบายดีนะสบายดีไปถูกนะอือสบายดีหน่องบ้านเนาะเป็นไปอยู่เนาะเคยอยู่พุดิอวเพิ่นตี้ปึกอันนี้ขึ้นเท่าไหร่กรบบได้มาตัวนี้ อย่งอางเอาจะาบ่จะเป็นหยังจะคือปบ่ขามเองบ่จะคือปบ่ขามเองบ่ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เ้าวตำอันนี้มากินกับครอบครัวเนาะอยู่แคมให้นะอยู่แคมให้นามาเด้อพี่น้องสบายดีสบายไก่ชิเดีเกีียวข่าแล้วพี่น้องเลยโอ้ยดีฮักเอากระบอกห่านดีดิมาสบัยดีเพื่พี่น้องบางทีเอกระหอนเนี่ยบุญกระเบิดใช่ดอกกว่าอัานใช่แล้วบางอันเหรอมาเด้อใครอยากมาสาะบิดก่อนเด้อพี่น้องเลย

กินเบาเอันไ่เาแ่าอันงมืากิขอยได้สัมพัสบรรยากาศทุกหน้าดใหญ่ฝนตกมาอ้ยมับอกให้น้อยสบายดีป่ะลูกคนีสบายดีค่ะ้ เดินตอวมากินกันมงเพี่น้องกินนกันเด้อเลิปาลู้บอกว่าเอ่ช้าๆนหอนคอยเนี่ยกูไปนหอนกูหาแต่อาหายบออแออบออนกินอะไรอันบกินเป็นหอนอาหายไม่งบบอออ่ะาตำงไง เี่าจะมันไปสินงเยบอกว่าเป็ดพี่เก่าวะจะยาเสียปเไปินิทูนมึงไอยมากนายง้างเขาเเอาปลามาล้าจะอยจะเห็นหรบไม่ใเงอ่ยนู่นนามตตีบอกินบ่ะอดมาปิกนกอยู่นอกน้อยหนึ่งเนาะพี่นนอง้บงไม่ไงโอยามปลาเพิ่นก่อยามเป็ดเ่น บลาหลายเนาะถือกี่ทีบ่เอาใส่เดือนไม่ใสบัวมันหลอนเบิร์ดมันติไปกินฝนบ่ตกพี่น้องทางนะฝนตกบหนน่หดเนาะถามข้าเจ้าด้วฝนตกแต่ทางนี่อากาศแจ่มใสเขียดจนออกเขียดจนห้องแอบ มาได้กินดอกจะเอาอันนั้นใส่เดือนเห็นไหเสียบไมมได้กินโดดแป๊บเดียวหาหน้าที่ก็ได้เห็นว่าบีมันเสียบแป๊บเดียวแป๊บเดียวได้ยักตัวไม่ใหญ่โออบ้างบ้างจะไปขุดขีดกระเดือนเห็นแป๊บเดียวมาใส่ก็ได้เดินหาแป๊บเดียว

มันบ่มันกำลังสิ mm,